ໜັກບໍ່?
ດັນໃສ່ປາກ ປາກແຕກອີກ.
ເອົາລົງມາ. ເອີ ເຮີບາດນີ້ ເປັນຈັ່ງໃດ?
ຄັກ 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 ຄັກ.
ເບິ່ງໄປ
ເປັນບໍ່ຂາມ?
ເປັນຈັ່ງໃດນີ້ນະ?
ໃຫ້ຂີ່ໄປ.
ມັນດາຫຍັງ?
ອ້າວ ຖົງຢາງບໍ່ທັນໄດ້ຈີກເນາະ.
ເອີ ຂີ່ນິ້ມດີ.
ຖົງຢາງພື້ນນີ້
ເບກ.
ໂອ້ຍ ກໍບໍ່ມີປະໂຫຍດແລ້ວ.
ໄວ້ມືດຶງຢູ່ເຮືອນພຸ້ນນະ ມັນຂອງໃໝ່ເນາະ. ມັກຢູ່ບໍ່ສີດຳນະ?
ມັກກະແຫຼະຢ່າງ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເນາະ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ເບິດສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ເບົາລີກໍຢູ່ທີ່ອັນບ້ານດົງເມືອງແງວພີ່ນ້ອງເນາະ. ພໍດີວ່າມາຫາພໍ່ເຖົ້າວັນໄຊ ບໍ່ເຫັນໃນເຮືອນ ກໍເລີຍຕົງມາທີ່ຮ້ານອັນ ຮ້ານຫວຽດ ເພິ່ນຊື້ເຫຼັກເສດພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນມາຍໍເຫຼັກຂຶ້ນລົດ ແລ້ວກໍອັນນັ້ນເນາະ ເພິ່ນມາຮັບຈ້າງ. ໄດ້ຍິນວ່າຂ່າວວ່າລົດຖີບເພິ່ນເພພີ່ນ້ອງເນາະ ຄືເຮົາເຫັນມື້ນັ້ນແຫຼະ ລົດຖີບເພິ່ນພັງ ກໍເລີຍທາງດ້ານແມ່ອັນຮັກເພິ່ນເນາະ ຜູ້ເຄີຍຊ່ວຍເຫຼືອເພິ່ນແຕ່ກ່ອນ ແລ້ວກໍຜູ້ເຄີຍຊ່ວຍເຫຼືອເບົາລີຕະຫຼອດມາແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແມ່ອັນນາເພິ່ນໄດ້ຊື້ໃຫ້ແມ່ຮັກເບົາລີຜູ້ໜຶ່ງອີກ ທີ່ເພິ່ນໄດ້ຊ່ວຍເຫຼືອເບົາລີຕະຫຼອດມາເນາະ. ມື້ນີ້ກໍຈັດລົດຖີບມາໃຫ້ເພິ່ນພີ່ນ້ອງເນາະ ຈັດລົດຖີບມາໃຫ້ເພິ່ນ. ເດ້ ລາວຢູ່ພຸ້ນເນາະ ດຽວລາວມາກ່ອນ.
ອ້າວ ແລ້ວຍັງຊິຍໍເຫຼັກຢູ່ນະມາ.
ເຈົ້າຄາວຽກບໍ່? ເດັກລາວກໍຊິມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ອີຫຍັງເພິ່ນເວົ້ານະ?
ຮະ?
ເພິ່ນວ່າຫຍັງ?
ເຂົາວ່າເຈີ
ຮະ?
ເຂົາວ່າວຽກນະ ສະບາຍດີ.
ເອີ ດີ ສະບາຍດີ. ຕອນໄຊ ມາໄປໄດ້ນີ້ນະ.
ໂດຍ ມາ ຍ່າງມາແລ້ວ ຍ່າງມາວ່າມາຂຶ້ນເຫຼັກໃນຫວຽດນັ້ນແຫຼະ.
ລົດຖີບເພແລ້ວບໍ່?
ເພແຫຼະ ໝູ່ນັ້ນແຫຼະ.
ເອີ ນີ້ເດ້ ນີ້ເດ້ ຂຶ້ນໄປແກ້ເອົາ ຂຶ້ນໄປແກ້ເອົາ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ນະ ກໍຈະຂຶ້ນຊ່ອຍແລ້ວ.
ໂດຍ.
ໄດ້ຖືກ
ມັນໄດ້ດອກ
ຖືກໃຈຢູ່ບໍ່? ແກ້ເອົາ ແກ້ເອົາ. ເອົາມາທາງນີ້.
ໂອ້ ລູກກໍໃສ່ຈິເປື່ອຍໆ ວ່າເດ້ ບໍ່ຄ່ອຍເຫັນປານໃດເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ສະທ້ອນແສງແດ່ທາງນີ້.
ສາທຸ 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 ຍາຍເອີຍ.
ແກ້ເອົາ ແກ້ແລ້ວລົງມາເບິ່ງ ເປັນຈັ່ງໃດ ຖືກໃຈບໍ່?
ຖືກໃຈແຫຼະ ຍາຍຄັກແຫຼະ.
ยิ้มเปื่อยๆแล้วบัดนี้เนาะ
เดี๋ยวเสื้อเหลือไปอีกแล้ว ตัวเสื้อเหลือทางไปทางมาเหรอ ว่ามันอื่นได
เราเอาลง มาค่ะครับ
เออ
นักว่ะ
กับดันจะปากแตกอีก
เอาลงมา เออเฮ้ยบาดนี่ เป็นยังไง
คัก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 
เอิ้งไปถ่าย
นิ่มดี
เบิ่งสิถ่ายรูปนี่เหลียวมา นมมือพร้อม นมมือนี่ โอเค มามามานั่งอยู่บาดนี่เป็นจังไดถึกใจบ่นี่
ถึกใจแล้วยายถึกใจแล้ว
ถึกใจล่ะ
คักแล้ว
เออ
คักกะลี
สิแก้ชบอยู่ว่านี่เลยสิขี่เมื่อแบบนี้เลย
เดี๋ยวแก้เมื่อแก้อยู่กัน
ฮะ ข่อยเมื่อหาเจ้าบ่เห็นอยู่เฮือน
ว่า
ข่อยละกลับออกมา นี่มีกระลิงพร้อมบัดนี้ เอามานี่ข่อยสิปั้นลองนี่ยังบ่ได้ปั้นลองเลยนี่ แล้วเพ่งเอาเด้อเบรกมันบ่เพ่งเด้อ
โดยโดย
ขออนุญาตขี่ลองหน่อยเด้อ
โดยโดยโดย
ช่วง14ค่ะ
หาเสียงเลยนะ
เดี๋ยว พวกมอนแท้
ขี่เป็นบ่ขาม
เป็นจังไดนี่ฮะ
ให้ขี่ไป
มันด่าหยัง ทุกอย่าง
อ้าวทงยางบ่ทันได้จีกเนาะ
ทุกอย่างเลยนะ ทุกอย่างไม่อยู่พื้น
เออขี่นิ่มดี
ทุกอย่างอยู่พื้นนี่สิ
เบรก
นี่
เออ
แกะออกเนาะ
เฮ้ยแล้วแต่เจ้าดอก มามามานั่งก่อนบันมานั่งก่อนมานั่งก่อน มามามา
ยากหลายแกะถิ่นซะ
มาเดียวนะ มาพี่ลุง
โดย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 
จะไปอยู่ไหน
หึ
นั่งลง จะไปอยู่ไหน
เออ
นั่งลงเลยนี่ นั่งลงที่นั่งนั่ง ไอ้ที่หน้าใช้รถที่ เอาก่อนอื่นก็สบายดีก่อนสบายดีกล้องเขาก่อน
สบายดีนะ
นี่จะยืดคอขึ้นละตัง มือกล้องก็ขออนุญาตเลยพี่น้องเนาะ เออพี่เถอะ ได้บ่ตั้งได้อยู่บ่
ตั้งได้
เห็นอยู่บ่
ก็เห็นหันแหล้ว
นั่งดีๆเด้อลุงเด้อ เออนั่งกัน
ส่งก็ส่งขาดซ้ำโอ้ย
นั่นส่งก็ขาดบาน เออพี่เถอะพี่น้องเนาะ
ส่งก็ส่งขาด
เออได้ไรรู้สึกได้ไรบ้านนี่
รู้สึกว่า แม่นใจแล้วคักแล้วยาย
คอยว่าให้เขาสูบแล้วนี่
แม่นเต็มนะ
พอแล้วใช่ไหม
โดย
ไปบ่พอจะไปสูบใหม่เด้อ
โอ้ย บ่ได้แตกด้วยยา
ฮะ
อย่ามันแตก
พอแล้วบ่ใช่ไหม
โดย
โอ้หลง
ว่าแต่บ่พอปังโอ้ยเอาอีกแล้ว
ผักลีเนาะไม่ลีเนาะ งามกว่าตัวเก่าเพิ่น
โดย
ตัวเก่าก็แบบนี้แหล้วแต่เก่าเนาะ
ตัวเก่ามันบ่าวเตียงซื้อมาให้ก็แบบนี้แหละลักษณะนี้แหละ
มันหลายปีเนาะ
แต่ว่ามันหลายปีแล้วกับ มันก็ต้องสู้แล้วเนี่ย
โอ้
คือคนนั่นแหละก็เฒ่าไปเฒ่าไปก็
ที่พี่น้อง ได้ของไปทำมาหากินหาปั้นเก็บกระโปงกระป๋องบาทนี่
โดย
เนาะ ย่างมาบ่มื้อเช้านี่
ย่างมาแล้วยาย
โอ้ก็สิเฮิงเติบแล้วจังฮอดเป็นกิโลเนาะกิโลปลาย
โดย ลักปลายไปแล้วแต่พุ่นมา
โอ้พี่น้องเอ้ย
ลักหนึ่งกับครึ่งไปแล้ว
ทางหนึ่งกับครึ่ง
โดย ย่างมา
เพิ่นเห็นรถเจ้าเพเพิ่นก็เลย
โดย
ให้ว่ารีซื้อมาให้ซื้อมาฝาก เอาเพิ่น เอาเนี่ยนำเพิ่นจ้างแบบไหนนี่
ถูก จ้าง อันน่ะ เอาทางลงนี่ก็สิประมาณว่าได้แท้ก็ได้ว่าง25,000ปานนั้นแหละ
จักถัง
70ปลายอย่าง
เอาแล้ว
มันหลายคนเดี๋ยวนี้ฮะ
เออขาเมื่อเบิดแล้วบ่ฮะ
ยังอยู่หั่นแหละ
โอ้
70ปลายตังก็ได้แต่20ปลายพัน25,000ยังได้
70ปลายถัง
แต่เก่าก็เคยได้แต่20,000กีบ
มื้อหนึงเท่าไหร่
บ่แม่นมื้อ สู่เราไปมาเที่ยวหนึ่งหั้นนะแต่ละเที่ยวแต่ละเที่ยวมาได้25อัน20,000บ่25เว้าผิด ว่า25บ่แม่นแล้ว
เออ
เคยได้แนวนั้น
เคยได้แนวนั้น
โดย
เฮ็ดจังได๋ล่ะมารับจ้างเนาะเจ้าก็เนาะ
โดยอีตาแต่หมู่สิให้นั่นแหละนะเว้าง่ายๆไป เฮาสิเว้าหลายก็เว้าบ่ได้
คิดอยู่บ่ว่าข้อยสิซื้อรถถีบมาให้นี่
ก็บ่ได้คิดจักหน่อยเลยนะอันยาย
เซอร์ไพรส์เลยบ่นี่
โดย
มันหยังมันเขาไว้หยัง
แบบ อ้าวแม่นหยังนี่ แมงวัน เขาใส่อันนั้น
ใส่หยังใส่เสื้อ
มันเหลือบตามันเหลือบรถเด้
โอ้ งามแล้วแต่ข้อยยังน้อยข้อยบ่มีโอกาสได้แบบนี้
<laughs>
ให้อยากได้ก็บ่ได้ แบบนี้นะ บัดใหญ่มาแล้วได้อยู่กันเฮาสิซื้อก็ได้พี่น้องแต่ว่าเฮาบ่อยากปั้นแล้วบัดนี้
โดย <chuckles>
นี่ล่ะพี่น้องเนาะเพื่อสิได้ซำนี้ก็บ่ได้ง่ายเด้
อ๋อ
1,840,000
อืม
1,840,000พี่น้องบ่แพง รถนี่ แต่ว่าถ้าเป็นพวกอันรถ
กลัว
รุ่นหนึ่งอีกนะรุ่นแพงแฮงก็มี 4,000 ก็มี 4,000 บาทก็มี
โดย
4 6 24 20 2 ล้าน 5 2 ล้าน 6ก็มี รถมันแล้วแต่รุ่นพี่น้องเนาะรุ่นนี้ก็ถือว่า สิให้แท้แฮงก็บ่ได้แท้แฮงได้นี่ถือว่ากลางๆได้นี่
โดย
รุ่นแท้แฮงน่ะมันแพงแฮง
โอ้ย ได้สำนีกับข้าก็ดีใจแล้ว
แบบนี้ล่ะรถรุ่นก่อนเจ้าก็เลยเด้อ
<chuckles> ภูมิใจแล้ว
แต่แท้แฮงมันจะเป็นของไทย พี่น้องอันนี้จะของหยังแล้วนี่ไทยเกินไทยบ่แฮงบ่จ๊ะ
อา
เนาะพี่น้องเนาะถือว่ารุ่นนี้รุ่นกลางๆพอใช้เนาะรุ่นถูกกว่านี้ก็มีแต่ว่าเบาลีบ่ได้เอารุ่นถูกกว่านี้
โดย
เนาะเอารุ่นกลางๆนี่แหละพี่น้องเนาะพอดีใช้พอดี ขี่ภาษาขี่ผู้เดียวซ้อนเมียได้บ่ซั่น
ก็บ่ได้แหล้วสอดเบี้ยก็ไปทางบ่แม่นแหละ
แกเมียตกบ่
ย้านเพิ่นตกนั่นแหละ
เอ
ບໍ່ ກໍແຂ້ງຊ້າຍຂາເຄິ່ງເຮົາ ເຈົ້າຂ້ອຍກໍບໍ່ວ່າກັນ ອັນນັ້ນມັນກໍໄປໄດ້ມາໄດ້ ເຄື່ອງນີ້ ເວົ້າຂໍໂທດນຳເນາະ ຕີນໜຶ່ງລົງ ຕີນໜຶ່ງຂຶ້ນຢູ່ໂຍ ພາລິ້ວຂອງປາເລົ່າໄປ.
<laughs> ລົດຈັກເຈົ້າເດ້ຍັງໃຊ້ໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ລົດຈັກນະ ຕາຍມັບເລີຍ.
ຕາຍມັບແລ້ວ.
ໂດຍ.
ມັນເປັນນຳລີນມັນເນາະ.
ໂດຍ.
ລີນມັນ ເຈົ້າບໍ່ກວດລີນ ເວລາເຈົ້າຂີ່ແລ້ວບໍ່ກວດລີນ ເລີຍຕາຍ ຕາຍໄວ.
ນອກກໍແລ້ວ ຈົບເລື່ອງ. ໄປບໍ່ໄດ້ເລີຍ ກໍລາວ່າມີລົດຈັກກໍໄປບໍ່ໄດ້ ຍາມັນລາກໄປລາກມາກັບ ມັນຫຍັງກໍຂາດມັນໝົດ.
ຂາດເບິດ.
ໂດຍ.
ມັນດຶງບໍ່ໄດ້ຫວາ?
ແມ່ນ ມັນສູ້ແຮງເຮົາບໍ່ໄດ້ນະ
ສູ້ແຮງບໍ່ໄດ້.
ໂດຍ. ໄປມາໄປແລ້ວ ຂັບໄປຂັບໄປ.
ຈັກໂມງເຈົ້າຊິເມືອເຮືອນນີ້ນະ?
ຮະ?
ຈັກໂມງຊິເມືອເຮືອນ?
ເຂົ້າແລ້ວວຽກໄປແລ້ວ ຍັງ
3 ໂມງບໍ່ຈັກເນາະ.
ແມ່ນ.
ຂ້ອຍລະຖ້າໄດ້ຢູ່ເຮືອນເດີນເຕີບໄປ ເປັນຊົ່ວໂມງປາຍແລ້ວກໍຖ້າ. ເມຍເຈົ້າເວົ້າວ່າຈັກໜ້ອຍກໍມາລະ ຈັກໜ້ອຍກໍມາລະ ຂ້ອຍກໍເລີຍຖ້າ ແລ້ວຂ້ອຍອົດຖ້າບໍ່ໄດ້ ແລ້ວຄືຂ້ອຍມາພີ້.
ໂດຍ.
ຂ້ອຍເລີຍເອົາລົດຖີບມາໃຫ້ເຈົ້າ.
ມາກໍເລີຍພໍ້ຢູ່ພີ້ເນາະ.
ແມ່ນ ເອົາລົດຖີບມາໃຫ້ເຈົ້າຂີ່ເມືອເລີຍບັດນີ້.
ໂດຍ. ຖືກແລ້ວຍ່າ ຂອບອົກຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ຫຼຽວໄປຫຍັງນີ້ ຢ້ານເຈົ້ານາຍຮ້າຍບໍ່?
ຫຼຽວເບິ່ງລົດ.
ຈະດີໃຈຫຼຽວເບິ່ງລົດນີ້ ຫຼຽວເບິ່ງລົດ ດີໃຈຫຼຽວເບິ່ງລົດ. ມີ
ຫຼຽວເບິ່ງຫຍັງ ຫຼຽວເບິ່ງລົດ.
ມີສະປຣິງພ້ອມນີ້. ເອີ ຄັກຢູ່ເດ້ ເຫຼັກກໍມີ ແຕ່ມັນເຫຼັກໃຫຍ່ເດ້ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ມັນຊິນານຫັກແນ່ບາດນີ້. ຖະໜອມໃຊ້ເດີ ຖ້າມັນໃຊ້ເດີ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນຊື້ໃຫ້ແລ້ວເຮົາກໍຮັກສາເອົາເນາະ.
ໂດຍ ມີແຮງແລ້ວ ບາດນີ້ຍ່າມີແຮງແລ້ວ.
ລົດອັນເກົ່າກໍເກັບໄວ້ ລົດອັນເກົ່າກໍໄດ້ ໂດຍ ເກັບໄວ້ ເທື່ອມັນມີແນວ ໂຕນີ້ແນວຮັກແນວເພກໍພໍໄດ້ມ້າງໃສ່ກັນ.
ໂດຍ ພໍໄດ້ແກ້ໄຂ
ໃນອະນາຄົດເນາະ.
ໂດຍ ພໍໄດ້ແກ້ຂັດເນາະ.
ເຄື່ອງລົດຖີບມັນຫາຍາກເດ້. ເພື່ອຊິເກັບ ຄັນຊື້ເອງນີ້ເກັບເງິນຊື້ບໍ່ໄດ້ເດ້.
ແລ້ວເທົ່ານັ້ນ ບອກວ່າຊາດນີ້
ຮະ
ບອກວ່າຊາດນີ້ໂລດ.
ຊາດນີ້ມັນບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ໂດຍ ຈັກຊາດໜ້າບໍ່ ບໍ່ຊ່າງ ຊາດນີ້ແຫຼະແລ້ວແຫຼະ.
ຊາດນີ້ແຫຼະແລ້ວແລ້ວ ບໍ່ເປັນຕາໄດ້.
ໂດຍ ບໍ່ຄືແລ້ວ.
ວ່າບໍ່ຊົງແລ້ວຊາດນີ້ເນາະ. ໄດ້ ເປັນຫຍັງຊິບໍ່ໄດ້ພໍ່ເຖົ້າເອີຍ ກໍໄດ້ແຫຼະ.
ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ຄອບມັນບໍ່ມີນີ້ແຫຼະຍາຍ ຄອບມັນຈົນນີ້ແຫຼະ ຈົນຈະເຂົ້າໄດ້ ຈົນ ໂອ້ ບໍ່ຢາກພັນລະນາແລ້ວນະ ຢ່າ.
ເອີ
ຂະໜາດວ່າເຂົ້າກິນກໍຍັງ
ຍັງຍາກແລ້ວ.
ໂອ້ຍ
ສອງປາກເນາະ.
ໂດຍ ເຂົ້າກິນກໍໄດ້ ອັນນັ້ນພຸ້ນນະ ເອົາ ອັນນ່າ ໄດ້ເງິນເມືອຊື້ພຸ້ນແຫຼະ ມື້ແລງ.
ເອີ
ໄດ້ເງິນກໍ 20,000 ກໍໂລໜຶ່ງ 15,000 15,000 ກໍຍັງເຫຼືອ 5,000.
ພໍຊື້ເຂົ້າໄດ້.
ໂດຍ.
โดย อ่ะ คือสิบ่ได้ย่างแล้วไปใช้กับบาดนี้
โดยโดยโดย
เนาะ
โดย มีแห้งแล้วยามีแห้งแล้ว
นอนลูบเบิดคืนแล้วแมลงนี่พี่น้อง
<laughs> ดึงถิ่มเลยอันนี้ โอ้ยก็บ่มีประโยชน์แล้ว
ไว้มือดึงอยู่เฮือนพุ่นนะมันของใหม่เนาะ
<laughs> มัน
มักอยู่ว่าสีดำนี่
มักก็แล้วยา คักแล้ว ถึงกับผู้ขาแล้วดำว่ามักกับผู้ขาจะดำนี่
ข่อยมักได้ข่อยจังเอานี่ ข่อยมักสีดำข่อยจังเอานะบ่แม่นดอกว่าอื่นนะ
<laughs> โดย
เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ให้เราเลือกเนาะเฮาซื้อมาเซอร์ไพรส์เราเลยพี่น้อง
โดย
มักสีดำก็เลยจัดให้สีดำ
<laughs>
สีหยังก็เอาแหละเนาะ
โดย
มีกระลิงพร้อมกระตาพร้อมพี่น้องเนาะตาใส่เครื่อง
ครบสุดแน่นติ๊กหมดซุแนว
แน่นตึงๆบ่นี่
แน่นเลย
คันบ่แน่นคันอันใดเจ้าก็เช็คคืนเติม
โดย
เนาะเฮาให้ห้านเขาเช็คก็แม่นอยู่ดอกพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮาก็บ่ได้เช็ค
<laughs>
เองห้านเขาเช็คก็บ่ซ้ำเจ้าของเช็ค
แม่นแหละ
คันเจ้าของเช็คนี่
<coughs>
แบบนึง
ถ้านานมาหลายหอบมาพี่บ่
แม่น
<laughs>
เจ้านานมาเฮ็ดเมื่อเมียเจ้าตัวนะว่าแต่จักหน่อยก็มาละเพิ่นว่า
บ่แต่เก่าก็เคยเมือ คราวเดียวมาคราวเดียวเมือ เพราะว่ามันยากนำผู้เกี่ยวนั่นแหละแบบนั้นแหละไปไสมาไสก็บ่ได้อะ ให้กับข้าวน้ำจักได้กินบ่ทันรู้เลยมาพี่เลย สมมุติว่ามาเฮ็ดเวียกฟรีๆสมมุติว่ามันมาหาห้องมาห้องมาแล้วผัดทางเรือนผัดปะ
แม่นบ่
โดย บ่ปะสิได้มัน บ่มีผู้อยู่เด้บัดนี้ผู้ข้าไปแล้วก็แล้วแล้ว ก็ซ้ำบ่ว่าแล้วแหละ
แล้วอยู่นำไผจะเมียเจ้า
อยู่ผู้เดียวมานั่นแหละเดี๋ยวนี้ งึกๆงักๆนั่นแหละผู้เดียว บ่มีหยังเลย
ก็นั่นแล้ว
เออ ถ้าเมื่อพุ่นแหละ ถ้าเมื่อก็ได้กินแหละข้าวบัดนี้บ่เมื่อก็อดอยู่หั้นแหละถ้าเมื่อฮอด ถ้าไว้สูงนี่ก็ แล้ว
โอ้
เออ
กันไว้ชูนี่ก็แล้ว
แม่น
เจ้าบ่ถือโทรศัพท์เนาะคันเจ้าถือโทรศัพท์ข่อยก็โทรหาได้นะ โทรมาถึงแต่เมียเจ้า
นี่เด้โทรศัพท์
โทรศัพท์เจ้ามีใช่บ่
มีโทรศัพท์
โทรศัพท์เมียเจ้าต่างหากบ่
โดยโทรศัพท์อันย่าซื้อให้หั้นนะ
เอ้ายังบ่ตายบ่
ยังบ้านนี่นี่
เออยังอยู่พี่น้องเนาะแสดงว่าโทรศัพท์จะมีสองหน่วยป่ะนี่
<laughs> โดย
โอ้
<chuckles>
ອັນນັ້ນກໍບໍ່ໄດ້ໂທຫາໄດ້ ຂ້ອຍວ່າ ອັນນັ້ນກໍໄດ້ເນາະ.
<laughs> ມັນຄົ້ນບໍ່ເປັນ ຄົ້ນອັນເບີບໍ່ເປັນ.
ໂທຫາແຕ່ຂ້ອຍນັ້ນກໍໄດ້.
ໂດຍ ຄົ້ນຫາບໍ່ເປັນແລ້ວເລີຍແຫຼະ ໃຫ້ມັນຄົ້ນເບີນະ.
ແລ້ວຄົ້ນຫາເບີບໍ່ເປັນ.
ແມ່ນ ບໍ່ຄືຜູ້ອື່ນໄດ້ຄົ້ນເບີເປັນ ອັນນັ້ນ ເຂົາໂທມາ ເຈົ້າຮັບເປັນບໍ່? ເປັນຢູ່ ຮັບຢູ່ໃສ? ຮັບຢູ່ ບໍ່ ຢ່າຮັບເດ້ ຮັບ ປົດຢູ່ໃສ? ປົດເຄື່ອງ ບໍ່ຮັບ ຢູ່ນີ້ ເທົ່ານັ້ນ.
ປົດກໍບໍ່ເປັນ.
ປົດເປັນ.
ປົດເປັນຢູ່ເນາະ ປົດນະ.
ໂດຍ ໄປແລ້ວເຮົາວາງສາຍນະ ກໍປົດເປັນຢູ່.
ເພິ່ນເອົາກະຖາງລົງຫຼາຍໜ່ວຍ 70 ໜ່ວຍ.
70 ໜ່ວຍ ທັງໝົດ 70.
ຫວຽດບໍ່?
ຫວຽດນັ້ນແຫຼະຍາ ຫວຽດມາເຊົ່າເຮືອນອັນນັ້ນເດ້ ນາຍສຸມາຢູ່ຫວ່າງຫັ້ນເດ້.
ຫວຽດຜູ້ຖືກຈັບລູກໄປນະບໍ່?
ແມ່ນ.
ລູກເພິ່ນໄປໃສ ອອກແລ້ວບໍ່?
ອອກໄປເດ້. ຫຶ? ອອກແລ້ວກໍເມືອເອົາເມຍຢູ່
ຫວຽດ
ຫວຽດພຸ້ນແຫຼະ. ຍັງແຕ່ພໍ່ກັບແມ່ຢູ່ ພໍ່ກັບແມ່ກໍມື້ເຊົ້າຄືຕຳຫຼວດມາແລ້ວ ເສຍໄປ 500,000.
ຕຳຫຼວດມາ
ໃຫ້ອັນນີ້ ໃຫ້ຕຳຫຼວດເດ້ ເອົາຖັງລົງໄວ້ໃກ້ທາງກ່ອນ ຕຳຫຼວດວ່າ ມັນເກະກະທາງໄປທາງມາກວ່າ.
ເກະກະຈະໄດ້ ເຂົາກໍຍັບເຂົ້າຢູ່ ຈັກແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ ມັນກໍບໍ່ຈັກນຳເລື່ອງຂອງເຂົາໄວ້ໃຈ ບໍ່ຮູ້ຍາ
ເລື່ອງໃຜເລື່ອງມັນ.
ໂດຍ.
ມື້ນີ້ຊິໄດ້ຮອດຢູ່ບໍ່ 50,000 ນະ?
ບໍ່ຮອດ ບໍ່ຮອດ ຍາຍ ບໍ່ຮອດດອກ ບໍ່ຮອດ ຢ່າຄິດວ່າຊິຮອດ ບໍ່ຮອດ.
ຮະ?
ບໍ່ຮອດ ບໍ່ຮອດ.
ບໍ່ຮອດຊ້ຳ.
ຄືຜູ້ຂ້າເວົ້າແຫຼະ ຢ່າງແທ້ກໍ 25,000 ມັນໃຫ້ ເອົາຄັກໆກໍ 20,000 <laughs> ນີ້ຈ້ະ.
ກໍດອກມັນຊິໃຫ້ໜ້ອຍແທ້.
ກໍມັນເຄີຍແນວນັ້ນ ຊິເວົ້າກໍເວົ້າບໍ່ເປັນ ຊິວ່າເພິ່ນວ່າບໍ່ເປັນລະ ດຽວໝູ່ໃຫ້ສ່ຳໃດກໍເອົາໄປສ່ຳຕາມສ່ຳໝູ່ໃຫ້ລະ. ມັນຄືໝູ່ວ່າຄິດວ່າເຮົາເປັນຄົນຈົນແລ້ວກໍແລ້ວແຕ່ນະ ບໍ່ສົນ ໃຫ້ສ່ຳໃດເອົາສ່ຳນັ້ນ.
ແລ້ວແຕ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ຫວຽດມັນບໍ່ຕິຕົນໃຜໄດ້ຫວຽດ.
ແມ່ນ ມັນຊື່ໃດຊື່ນັ້ນເດ້ ໜຶ່ງເຮັດຜິດໃຈແລ້ວກໍແລ້ວແລ້ວແຫຼະ.
ເຮັດຜິດໃຈແລ້ວແລ້ວຫຼືບໍ່?
ໂອ້ ໜ້າບໍ່ໄດ້ຮອດ ບໍ່ຢາກເຫັນ ຄືເດ້ ຄືຄົນລາວເຮົາ.
ຫຼາຍຄົນບໍ່ມາຂຶ້ນ?
ມີບັກຈຸນ ແລ້ວກໍລູກອັນນີ້ ລູກອັນເຖົ້າຕູ້ນີ້ ລູກຊາຍລາວເດ້ ບັກອັນນັ້ນເດ້ ບັກອັນເງືອກອາງາມາເດ້.
ໃຜບັກເງືອກອາງາບາດ?
ບັກກະຈ້ອຍນ້ອຍໆເດ້ຍາ.
ບັກງາໆ ອັນຊຶງລຶງຊຶງເດ້ ບັກຫູໜວກກໍໄດ້ມາຟັງກັນເດ້.
อืม
ກັບຫຼັກກໍໄດ້ພັງໃໝ່ອີກ ເພິ່ນວ່າພັງບໍ່ຖືກ ເພິ່ນວ່າແຄມທາງໂພດ ວ່າຍ້າຍໃຫ້ອີກ ຜູ້ຂ້າຍ້າຍໝົດແລ້ວ ໝົດສຸດທາງແລ້ວ.
ฮะ
ຫຼັກອັນບັດນັ້ນ ຫຼັກສະໂນດນະ.
เป็นได
ຫຼັກສະໂນດ ຫຼັກສະໂນດ ຜູ້ຂ້າຍ້າຍອີກແລ້ວ ຍ້າຍພັງໃໝ່ ເຫັນແລ້ວວ່າທາງອອກ.
เออ ตามทางน่ะบ่
ໂດຍ ມັນອັນນັ້ນມັນອອກທາງໂພດວ່ານະ.
ลักชุเฮาพังนะบ่
ແມ່ນ.
เออ เจ้าก็ย้ายให้เพิ่น
ຍ້າຍວານນີ້.
ย้ายให้เพิ่นแล้วเพิ่นบอกว่าไดเพิ่น
ໂດຍ ເຮັດຕາມເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ ຕາມເພິ່ນສັ່ງ ເພິ່ນວ່າດອກ
มื้อใดสิมาเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้เว้าบ่
ຍັງບໍ່ທັນຮູ້ຍາ ວ່າມື້ໃດບໍ່ທັນຮູ້
อืม
ຖ້າພຸ້ນແຫຼະ ມື້ໃດເພິ່ນມາ ຜູ້ຂ້າຍັງໂທຫາຍ່າອີກເທື່ອໜຶ່ງ ດຽວນີ້ຍັງບໍ່ທັນວ່າແນວໃດ.
หอมแล้วล่ะใกล้เพิ่นใกล้สิมาแล้วล่ะ
ໂດຍ
เพิ่นให้ผังรักเบิดซุคนแล้วล่ะวะ
ແມ່ນ ຟັງມາແລ້ວ.
แสดงว่าเพิ่นใกล้สิมาแล้วคันสิผังรักเบิดซุคนล่ะ
ໂດຍ ຈັກແມ່ນມື້ໃດ ຈ້ອນເຂົ້າຈ້ອນເຂົ້າແຫຼະ. ໂອ້ ໝາກກະຖິນນີ້ເນາະ ຫຼາຍແທ້.
มากยัง
ໝາກກະຖິນ.
อืม ใช่ขี่นี่ก็คือสิคักจะดอกบาทนี่
ໂອ້ຍ ຄັກແຫຼະ ແມ່ນໃຈແຫຼະ.
รถคันเก่าแล้วมันหลวมมันกิ่วเบิดแล้วเด้มันดนแฮงมัน5 ปี 4 ปีเลย
มันกว่า 4 ปีนะ
อ่าฮะ
ຕັ້ງແຕ່ເບົານີ້ຊື່ໃຫ້ເ
ตั้งแต่เบาเตียง
ຜົາ ອັນນີ້ກໍ ແມ່ນ ເຜົາອັນນີ້ກໍມັນຫຼວມໝົດແຫຼະ ກົກເກັກກົກເກັກເລີຍ.
เออ
ບັດເຜົາທາງໜ້ານີ້ກໍອັນນີ້
มันก็หลวม
ເຜົາ ໃຫຍ່ນີ້ ເຜົາອັນນີ້ນີ້
หลวมคือหลวม
ມັນກໍ ຫຼວມອີກ.
มันดนมันดน
ໂດຍ ມັນບີແມ່ນະ ວ່າງ່າຍ
โอ้มันดนแฮงเด้
ບໍ່ແມ່ນອື່ນໄດ້ ບີໄດ້ ໄປນອນບີໄດ້ ບີຜ້າແຕກຜ້າເພอะไรກໍແລ້ວແຫຼະ.
เวลาแกนมันหลวมแล้วเบ้าอันนั้นมันหลวม
ແມ່ນ
แล้วมันอันนั้นบาดนี่
ໜຶ່ງແກນສອງມາກໍຖ້ວຍເດ້
ฮะ
ຖ້ວຍບີຢູ່ໃນນີ້ມັນ ລຶງ ເດ້ບັດນີ້ ກໍເປັນແລ້ວແຫຼະ.
ถ้วยบีบ่ เออบ่บ่แม่นแนวเนาะ
ໂດຍ
ພໍແລ້ວຢູ່ດອກ ຂ້ອຍວ່າ ເພື່ອຊິເພຄັນນີ້ກໍອີກ 3-4 ปีພຸ້ນແລ້ວບາດ.
<laughs> ຈັກຍາມໃດອີກແຫຼະບາດ.
ຈັກຍາມໃດແລ້ວບາດນີ້ເນາະ.
<laughs> ກັບຜູ້ດຽວຂີ່.
ຂີ່ໄປເກັບກະປອກກະປ໋ອງເນາະ.
<laughs> ຂີ່ໄປເກັບກະປ໋ອງ.
ເວລາຈະມານີ້ກໍຂີ່ ເວລາໄປຫັ້ນໄປນີ້ກໍຂີ່ ພໍໄດ້ຂີ່. ໂດຍ. ໄຄກວ່າຍ່າງລະວະເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ດີໃຈຢູ່ບໍ່?
ດີໃຈແຫຼະ ຍ່າດີໃຈແຫຼະ.
ປຶ້ມໃຈແລ້ວເນາະ.
<laughs>
ຫາເງິນຊື້ເອງບໍ່ໄດ້ດອກ.
ໂດຍ.
ຄົນເຮົາຍາມໃດຍາມໜຶ່ງ.
ໂອ້ຍ ເພື່ອຊິຫາເງິນເປັນລ້ານເປັນໂກດ.
ຂະໜາດຂ້ອຍຍັງບໍ່ໄດ້.
ວ່າເພື່ອຊິຫາເງິນເປັນລ້ານເປັນໂກດ ຍ່າເອີຍ. ຄືຜູ້ຂ້າເວົ້າສູ່ຟັງກີ້ນີ້ແຫຼະ ບອກແຕ່ວ່າຊາດນີ້ໂລດແຫຼະ.
ແຕ່ກີ້ຂ້ອຍຢາກໃຫ້ຢາກໄດ້ໄດ໋ນີ້ພໍ່ເຖົ້າເອີຍ.
ບໍ່?
ຂ້ອຍໃຫ້ຢາກໄດ້ໄດ໋ລົດຖີບ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍບໍ່ມີໂອກາດໄດ້.
ໄດ້ໄປໄດ້ລົດໃຫຍ່ເລີດບໍ່?
ແລ້ວລະໄດ້ຍາມ ມ.1 ຂ້ອຍໄດ້ນະ. ມັດທະຍົມຕົ້ນ ຂ້ອຍໄດ້ລົດຖີບ ແລ້ວລະໄດ້ລົດຄັນດຽວນັ້ນລະຢ່າເລີຍ. ມັນເພແລ້ວກໍຢ່າ.
ໂດຍ.
ເກີດມາໄດ້ລົດຖີບຄັນດຽວພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫັ້ນຍັງພໍ່ແມ່ຊື້ໃຫ້ຍັງຈົນໄຫ້ບໍ່ລິ ໄຫ້ແບບບໍ່ຢາກໄດ້ໄດ໋ ໄຫ້ມັນຂີ້ລ້າຍເດ້. ລົດຖີບລາວຊື້ໃຫ້ລາຄາຖືກແຕ່ກ່ອນ ເພາະວ່າລາວກໍບໍ່ຄ່ອຍມີເງິນເນາະ ອັນນີ້ກໍໄດ້. ໂດຍ. ແຕ່ວ່າເຮົາເປັນເດັກນ້ອຍ ເປັນເດັກນ້ອຍນີ້ ມັນບໍ່ຈັກໄດ້ວ່າພໍ່ແມ່ມີເງິນຫຼືວ່າບໍ່ມີນະ.
<laughs>
ມັນບໍ່ຈັກອີ່ຫຼີ. ໃຜຢາກມັນຊື້ຫຍັງກໍຊື້ໂລດນະ.
ໂດຍ.
ຂໍພຽງໄດ້ ເດັກນ້ອຍມັນຊິຄິດຊ່ຳນະ. ເພິ່ນເລີ່ມແລ້ວບໍ່ນີ້? ເພິ່ນເລີ່ມຊິລົງມືແລ້ວບໍ່?
ຈັງຫວະ ເປັນໃດ?
ຫຼືວ່າເພິ່ນພັກກິນເຂົ້າກ່ອນ?
ພັກກິນເຂົ້າແລ້ວ.
ສາວນ້ຳເອີຍ ເອົາເງິນມາໃຫ້ຂ້ອຍແດ່ 50 ພັນ ຊິໃຫ້ພໍ່ເຖົ້າວັນໄຊໄວ້ຊື້ແນວກິນເມືອສູ່ເມຍລາວກິນນີ້. ເລັວໆ ເລັວໆ. ເດີ ເອົາ ພໍ່ເຖົ້າ ດຽວຂ້ອຍໃຫ້ເຈົ້າເດີ ໄວ້ຊື້ອັນແນວກິນມາສູ່ເມຍເຈົ້າກິນເດີ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ເອົາ ກ່ອນອື່ນກໍຢາກໃຫ້ຂອບຄຸນແມ່ແອນນາເດີ ຊື່ເພິ່ນ ຜູ້ເພິ່ນຊື້ດິນຊື້ດອນໃຫ້ເຈົ້ານີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເລື່ອງດິນເລື່ອງດອນເຈົ້ານະ ແລ້ວຂ້ອຍຊິເວົ້ານຳເຈົ້າຕື່ມ ແລ້ວຂ້ອຍຊິເວົ້ານຳເຈົ້າຕື່ມ ຄັນເຮັດໃຫ້ນະ ແຕ່ວ່າເຮັດໃຫ້ກໍ ຄັນເຈົ້າຊິຂາຍຊິຫຍັງກໍ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ປຶກສາກັນກ່ອນນະ ຂ້ອຍຊິ ມັນ ແລ້ວຂ້ອຍຊິຄຸຍ
ຜູ້ຂ້າບໍ່ຂາຍເດັດຂາດ.
ແລ້ວຂ້ອຍຊິຄຸຍກັບເຈົ້າຕື່ມດອກ.
ໂດຍ ບໍ່ຂາຍ.
ມັນມີຂໍ້ກຳນົດຫຼາຍຢ່າງ ໂດຍ ວ່າອັນ ถ้าจำเป็นอีหลีก็มีหยังก็ปรึกษากันก่อนน่ะนะ
โดย
คันสิขายสิหยังก็ได้
บ่ขายผู้ขายบ่ขายยังไงก็บ่ขาย
แล้วจังเว้ากันเรื่องที่ดินนะ
โดย
มีแต่ว่าขอบบุญขอบคุณแม่แอนนาก่อนเด้อ
ขอบคุณเด้อแม่เอ้ยแม่หน้าให้อยู่ดีมีแฮงเด้อให้กว้างให้ขวางไปเมื่อหน้าเด้อให้ร่ำให้รวยไปเมื่อหน้าเด้อซื้อรถถีบรถล่างให้ผู้ข้าก็ดีให้ได้ทางไปทางมาเก็บกระปุกกระป๋องตามคนตอกคนทางสาธุหลายยาย
แม่นเพียรใส่เอา
โดย
บัดนี้ก็บ่ขอบคุณข่อยบ่นี่
<laughs> ขอบคุณตากัญญาแล้ว
โดย ไปแก้มาให้ว่าไกลๆว่าได้เชโนพุ่นน่ะนี่ ตื่นแต่เช้าไปแก้มาให้
<laughs>
ว่าสิมาเมื่อวานนี้แต่ว่าเมื่อวานนี้คาเวียกก็เลยบ่ได้อันแก้มาให้ ถือว่าถูกใจเนาะถือว่าดีใจ
โดย <laughs>
ได้ก็ข่อยเจ้าดีใจข่อยก็ดีใจนำแล้ว
โดย
1,800,000กับเท่าไหร่ผู้หันพี่น้องเนาะ60,000หรือว่า40,000นี่แหละ มันก็
เออ
โอเคแล้วราคาจะมีแต่ก่อนมันก็ราคาล้านปลายคือกันแต่ก่อนตั้งแต่หลายปีที่แล้วกันเนาะ
โดย แม่น
ถือว่า
ยังราคาเก่าคือที่ว่าเขาซื้อ
ขึ้นก็ขึ้นบ่แฮง
ราคาเก่าที่ว่าบ่าวเตียงซื้อมาคือเก่า
ล้านปลายเนี่ยเราซื้อกันตอนนั้นเนาะ
แม่น เพิ่นก็บอกเพิ่นว่า
มันแบบ
ล้านปลายเพิ่นว่า
แม่น
จักปลายไปได้ล้านปานนั้นบ่รู้จักแต่ปลายเพิ่นว่าบอก
แต่กี้มันก็สิอยู่ว่างล้านเอ็ดล้านสองนี่แหละแต่กี้แต่ว่าตอนนี้มันก็ขึ้นแน่ ยังว่ามันขึ้นบ่หลายบ่ได้เด้อ
<laughs>
ราคายังพอละไปเอ้าพ่อเฒ่าจังใดก็อยู่ดีมีแฮงไปครับ
โดย เออ ถือสำบายดี
โดยเอาลูกขับไปไว้อยู่บ่เฮ็ดงานเจ้ารถ
<laughs> โดยโอ้ ไปเข้าคิวก่อนบัดนี้
แม่นไปเฮ็ดเวียกให้มันจบวันจบมื้อจบวัน
<laughs> โดย โดย แล้วไปบ้านอะไรยังไง
โดย ข้ามทางข้ามหยังก็ระวังเด้อ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ดีมกดีใจน้ำหลายๆเบาลิก็ได้ ข้ามพุ่นล่ะ เราไปเฮ็ดอยู่ห้านเวียดพุ่น ซื้อรถใหม่ให้เพื่อน โอ้เอ้าพี่น้องเนาะ จังใดก็ เอาโอเคพี่น้องเนาะจังใดก็เบาลีก็ขอบบุญขอบคุณทั้งแม่แอนนาเด้อที่ได้ซื้อรถถีบให้พ่อเฒ่าวันชัยขอให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงอาการเจ็บป่วยก็ขอให้ดีขึ้นในเร็วไวเนาะจังใดก็อยู่ดีมีแฮงเบาลีก็สิขอตัวก่อนคลิปนี้พี่น้องเนาะสิไปขอตัวไปหากินข้าวกินน้ำก่อนมันก็บ่ายแล้วตอนนี้นะพี่น้องเนาะถ้าลุงวันชัยเป็นชั่วโมงโอเคพี่น้องเนาะสบายดีบ๊ายบาย
การที่เรารู้ความจริงมัน